เมนูเข้มข้นรสเผ็ดร้อนหอมเครื่องแกงนะครับ เมนูแกงป่าเนื้อปลากราย เนื้อเด้งๆรสเข้มข้นสดแก้แห้งอีกหนึ่งเมนู เริ่มกันเลยครับ ต้มน้ำเปล่า ห้าร้อยมิลลิลิตร ครับ พริกแกงเผ็ดอีกสองช้อนโต๊ะครับ คนพริกแกงเผ็ดให้ละลายเข้ากันให้หมดเลยครับ เออเหอ สีสันเผ็ดร้อนเริ่มมาแล้วครับ ยังไม่พอครับ เติมพริกจินดาตำกับใบมะกรูดลงไปอีกครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้ทุกอย่างละลายให้เข้ากันอีกสักหนึ่งรอบครับ ใส่กระชายซอยลงไปประมาณสิบกรัมครับ รอจนน้ำแกงเดือดได้ที่นะครับ เชฟก็จะใช้ช้อนเนี่ยตักเนื้อปลากรายลงไปเลยนะครับ วันนี้ใช้เนื้อปลากรายขูดอยู่ที่สามร้อยกรัมครับ เนื้อปลากรายเมื่อเขาสุกได้ที่เขาก็จะลอยตัวขึ้นมานะครับ แล้วเนื้อปลากรายก็จะฟูขึ้นด้วยนะครับ รอจนเนื้อปลากรายสุกทั้งหมดนะครับ ฟูขึ้นมาหมดเลยเห็นไหมครับ แล้วเชฟก็จะใส่มะเขือเปราะลงไปอีกหนึ่งร้อยกรัมครับ มะเขือเปราะเราก็นำไป ปอกไปหั่นนะครับ แล้วก็แช่น้ำเกลือเตรียมไว้ก่อนนะครับ มะเขือเปราะก็จะได้ไม่ดำนะครับ รอจนมะเขือเปราะสุกทั้งหมดนะครับ แล้วน้ำก็ร้อนขึ้นมาเดือดปุดๆขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ เชฟจะใส่พริกไทยอ่อนลงไปครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าเขียวแดงแต่งสีนะครับ แล้วก็มาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าวอีกหนึ่งช้อนชาครับ คนให้ส่วนผสมละลายให้เข้ากันให้หมดนะครับ แล้วก็เติมใบกะเพราลงไปเลยครับ โอ้โห เพิ่มความเผ็ดร้อนเข้าไปอีกครับ กดๆใบกะเพราลงไปครับ ให้โดนความร้อนให้หมดเลยนะครับ สีเขาจะได้ไม่ดำ นี่แหละครับ แกงป่าเนื้อปลากราย โอ้เผ็ดร้อนมากๆครับ เป็นเมนูเด็ดนะครับ ที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกหนึ่งเมนูเลย